สวัสดีค่ะมาจาก EasyPrint ค่ะ วันนี้มันจะมาแนะนำเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ของเราตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จเนาะชื่อรุ่นว่า อี เอส แปดแปดศูนย์สาม ค่ะ แต่มันก็จะมีต่อท้ายด้วย L B A หรือ ดับเบิลยู เอ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันดียังไง มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวนี้เลยอย่างแรกเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำคือเขาเป็น auto cut ค่ะ ก็คือเวลาเราปริ้นมานะคะ เขาจะตัดกระดาษให้เราอัตโนมัติเลย นั่นก็คือแบบจะสะดวกมากๆในการใช้งานนะคะ อันที่สองที่เราไม่เคยบอกเลยนะ ก็คือมันจะมีพอร์ตค่ะ มีทั้ง LAN Serial แล้วก็มี ยู เอส บี port นะคะ นั่นก็คือแบบมันยืดหยุ่นกับการที่จะใช้งานมากๆนะคะ ขึ้นสมมติถ้าเราต้องพกออกไปแบบเปลี่ยนที่หรือว่าเปลี่ยนลักษณะของการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะใช้ได้ที่สำคัญเลยเขาจะเชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะคะ แต่ต้องเลือกนะลูกค้าต้องเลือกว่าอยากให้เชื่อมต่อแบบ Wi-Fi หรือ Bluetooth นะคะ อันนี้ต้องทักหาแอดมินให้แอดมินเลือกเครื่องที่เหมาะสมให้ลูกค้านะคะ แล้ว อันนี้ไม่เคยบอกเลยนะ ก็คือเครื่องเจ้าเครื่องนี้นะคะ อี เอส แปดแปดศูนย์สาม นะ เขาจะใส่ได้ทั้งกระดาษที่เป็น แปดสิบ มิล หรือว่า ห้าสิบเจ็ด มิล ใส่ได้ทั้งสองไซส์นะคะ สมมุติว่าวันนี้ลูกค้าอยากใช้ แปดสิบ มิลใช่ปะอนาคตธุรกิจมีการปรับเปลี่ยนแล้วอยากใช้กระดาษที่เล็กลงเป็น ห้าสิบเจ็ด มิลนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ก็คือใช้เครื่องนี้ต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูว่า แปดสิบ มิลออกมาเป็นแบบไหนนะคะอุ้ยมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็น แปดสิบ มิลนะคะ ตัวนี้อ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนให้เป็น ห้าสิบเจ็ด มิลให้ดู แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างหนึ่งที่มันแบบดีมากๆนะสักครู่นะคะ อ่า ลูกค้า อันนี้มันใช้กระดาษของ Easy Print นะคะ แบบไร้แกน ลูกค้าเห็นไหมคะ จะได้เนื้อกระดาษที่เยอะกว่าที่มนเคยบอกไป นี่เห็นไหม อันนี้คือ แปดสิบ มิลเหมือนกัน แบบจะมีแกนหรือไร้แกนนะคะ ลูกค้าสามารถทักหาน้องแอดมินได้เลยแล้วมันก็จะเปลี่ยนกระดาษค่ะ เปลี่ยนกระดาษเป็น ห้าสิบเจ็ด มิลนะคะ เราก็ใส่เข้าไปตัวนี้เราจะมีแกนให้นะคะ ถ้าเป็น ห้าสิบเจ็ด มิลนะ อ่า ปึ๊บ แล้วเราก็แค่ปิดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแบบพอเราปริ้น ห้าสิบเจ็ด มิลมันจะเป็นยังไง มาแล้ว เห็นไหมหนูให้ดู คมชัดนะคะ อันนี้คือ ห้าสิบเจ็ด มิล แปลว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยปริ้นได้ทั้ง ห้าสิบเจ็ด มิลและ แปดสิบ มิล แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้ที่ใหม่ล่าสุดเลยก็คือมีไฟและมีเสียง เดี๋ยวให้พี่เขาพิมพ์ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกโหมดหนึ่งที่แบบเราภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ ก็คือโหมด Light Alarm นะคะ ก็คือสามารถที่จะมีเสียงแล้วก็มีไฟแจ้งเตือนหลังจากการพิมพ์ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้สมมติว่ามีออเดอร์เข้า สมมติมีออเดอร์เข้าหรือว่าทุกการพิมพ์เนี่ยจะมีเสียงและไฟแจ้งเตือนทำให้เหมือนแบบเชฟนะคะ มารับอาหารได้ หรือว่าโหมดเนี้ยถ้าไม่อยากใช้ก็ปิดได้นะ สามารถติดต่อ support ให้ช่วยเหลือด้านการปิดนะคะ ปิดเสียงแจ้งเตือนได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ใช่ไหมพอสมมุติว่าเขาพิมพ์ปกติเนี้ยมันจะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันปิดไว้ แต่ถ้าเชฟไม่มาดึงหรือว่าแบบลูกค้าไม่ดึงใบสลิปออก มันจะมีเสียงแล้วไฟแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่อป้องกันปัญหาการที่เราลืมออเดอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบได้เลยมันว่าเหมาะมากนะคะ ถ้ายังไงแล้วนะคะทักหาน้องแอดมินเพื่อสอบถามรุ่นที่ต้องการ แล้วก็ทักหา support นะคะ ในการช่วยเหลือการติดตั้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เรามี support ช่วยเหลือให้บริการเก้าโมงจนถึงสี่ทุ่มทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเครื่องพิมพ์ของคุณมีปัญหา เรามีเครื่อง Premium Member เนี่ย เรามีเครื่องให้ยืมใช้ฟรีระหว่างซ่อมนะคะสำหรับวันนี้ EasyPrint ขอบคุณค่ะ